โชว์รูนกันเลยดีกว่า นี้เป็นฟิต น้ำ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยติดแท็กเถอะ
HP 29% แม่งมาไงไม่รู้ ถ้าเอามาใส่พีทแม่งเลือดน้อย
โอ้ยเหี้ยมันแม่งไหน พวกนี้ก็ไม่ได้ปล่อยต่อ
เดี๋ยวกูทำงาน มึงตัดให้กูดิ
ไม่
ตัดให้อย่าไป
ไม่งานกูไม่งานกู
เออ
ไม่จบ กูไม่จบมึงเนี่ย เหี้ยมึงกูจบกันดีกว่า
มึงก็ยังไม่จบเหมือนกันนี่หว่า เอ้ยนี่ยังบุกไม่สุดเลยเหรอ กำกดผิด เอาลืมดู
กูได้หม้อเล็กใหม่นะ
20,000 กว่า
โคตรสนุกเลย
ไม่ชั่วยังวะ
เด็กๆรุ่นน้องอ่ะมันน่ารอ
ทำไมมึงชั่วอย่างนี้
ก็ดีอะไร
อย่า ไม่ดีไม่ดี กูไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
แม้ว่า
เว้ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ทานได้แต่ได้ก็ skill เลย สุดท้ายอ่ะ
อีกนาทีห้า
นั่งหน้าเลยอ่ะ ยอดเลยเนี่ย ทำได้ไงวะ
ทำได้ ไม่สนใจเลย
เมียเขาไม่เอาเมียเขา
โคตรผิด
อ๋อ เขาจะผิดว่าแบบเขาไม่มีแฟนเนี่ย
สัตว์
เขาไปเอากับเขา
ก็พูดไปทั่วนะ
แค่คืนเดียว
เสียวเสียว
บอกเขาเก่งเลยมึง
ชอบติดใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย
ชวนมาปาเก็ตให้เขาก็คืนอะไรเงี้ย เนี่ย
มานอนเล่นด้วยกันจิเอ้ย
แค่เราเฉยไม่
ไม่ทำอะไรหรอก อันนี้เพิ่งปรับใหม่ ไม่หายละ
เอาดิ
เดี๋ยว
ไม่มีไม่คม กูขี่ไม่ ออกไหมวะ มันใส่ไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว นี่เหรอ นี่หลอม
เออ
พี่ไก่เงียบเลยด้วยไม่เล่นคุยมั้ย
ไม่ ไม่เงียบหายไปนานเลย
ไว้ใจไง
ไม่จ้ะ
ก็มึงไม่สมัยงอนเงี้ยชวนกูช้าไป
<laughs>
เอ้ามันแล้วมึงชวนกูช้าไปเนี่ย
ช้าไป
รู้หรือเปล่า น่า น่าหี ติดตามดูดีดี คนร้อง
ไปเถอะ
ไปข้างหน้าเลย
ไปเจอทางที่ดี ขอให้เธอ
คนที่
หมอกระเด็น
ไป
ใบมีดเขาถามว่าซื้อมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
อะไรนะ
ใบมีดใบมีด
ของแถมเนี่ย เวลาแบบอกหักก็มากินนะ อกหักเนี่ยโอ้ยโดนตุ้นบอดฟันอะไรเงี้ย กี่แขนเลย
แขนไม่ช่วยอะไรตูนบอก
กี่สอง กี่ทำร้ายกันกี่คนก็ได้
ทะลึ่งนะนี่
หน้าบ่อย มันแบบใสๆลองลอง
เอ้ยเข้าเข้า กูเสียวเฮียพูดถึง
รู้แล้วทำไม รู้แล้วทำไม
ทำไม
ตอนนั้นอ่ะมันชนอยู่นะตอนนี้ตอนเช้ากลับบ้านนิ้วมันงอไง เนี่ย กระดูกมันเบี้ยวเนี่ยงอไม่ใช่งององอแค่งอเออทีนี้แม่พาไปวัด
พาไปวัด
ให้หลวงพ่อคืนให้หลวงพ่อ ไม่ปุ๊บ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  ไปว่ากระดูกหักกว่าเดิม
เฮ้ยหลวงพ่อดัดนิ้วเพื่ออะไรวะ
หลวงพ่อไม่ใช่หมอ เนี่ยหมอ
What the fuck หลวงพ่อดัดนิ้วได้
ที่นี่
โคตร
ก็เลยไอ้แม่เลยพาไปได้เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าหลวงพ่อคนเดียว
<laughs> หลวงพ่อไม่ใช่หมอ
ก็
คือ
คิดได้ไงไปหาพระอะไรนี่ คิดแต่จริงไหน
ให้พระดัดนิ้วให้พระดัดนิ้วนิ้วเดินหัก
บ่ซอยอีหยัง บอกซ้ำ ให้กี่คนทำไรจิตใจ ให้เฮ็ดเท่าใดให้ปวดเรา โน้ตโน้ตจริงจังเลย
จริงจังแค่ไหนวะ
แค่ไหนได้จริงจัง คุยกัน
ปัญญาอ่อนดีอีกแล้ว
จริงจังเนี่ย
เอ้ย เขียนทำไม อะไรวะ มากลุ่มในกลุ่มร้านอีกแล้ว
รายชื่อคนที่จะโดนไล่ออกนะครับ
นี่คงนำคนแรกเลย
ขาดรัวๆ เอ้ามาเถอะ อีห่าเวอร์บอสโหลดเป็นชาติ
ชีวิตบางคน
เดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเว้ย
อะไรวะอะไรอีก
มึงยังไม่เห็นเหรอ
ไม่เลยไม่รู้เลย
มึงอยู่ในป่าใช่ไหม
มันอยู่ในป่ามาไม่รู้เนี่ย
บนป่า
วันละครั้งเอง
ไอ้ตอนนี้กิจกรรมใหม่ก็มาแล้ว กิจกรรมอะไรไอ้อะไรวะ ต้องเกาะเพื่อนไปเที่ยวเกาะเพื่อนแล้วเราจะได้ของ ทำอะไรนี่แหละทำตามที่มันให้ทำอ่ะแบบใช้จี้อะไรเงี้ยใช้มานาบวกรูน
เกี่ยวกับท่องเพื่อน
ถ้าอยากไปเยี่ยมเกาะเพื่อนประมาณสามครั้งหรือ5 ครั้งอาจจะไม่ได้เราก็จะได้ ไปส่อง สาว
สีห้อง
สี่ห้อง
เขาไม่รู้มาเยอะ ตอนดูก็มันเลยตอนใหม่ไม่ชอบเลย
ทำไม
ตอนที่เขาหลบเนี่ย เห็นไหมตอนนี้พากูไปติ๊กแท็กเถอะกูไหว้ละ
โอ้ยเศษสกอร์อีกแล้วว่ะวันก่อนได้สกอร์เต็มใบ
กูไหว้ละพากูไปติ๊กแท็กเถอะ
ไปทำอะไร
เล่นเน็ต
เล่นทำไมเน็ตอ่ะ
มีไอโฟนก็เหมือนแบบไม่มีอะไรแบบเหมือนมีแบบเศษเหล็กข้างๆกาย
เศษเหล็ก มีไอโฟนเล่นไม่ได้เหมือนมีเศษเหล็กเลย
ขอร้องมึงจะไปไหม
ฮะ กูจะไปหรือไม่ไป
กู ทำงานด้วยโครงการ
โอ้โหทำงานส่งอาจารย์ หมาย
โคตรง่ายอ่ะแค่หาโครงการวิทยาศาสตร์มาคนละหนึ่งเรื่องแล้วก็ทำเป็นรายการ ส่งอาจารย์แค่นั้นแหละ แบบไปหามาเลยแบบเขาเอาที่เขาทำให้เน็ตอ่ะแล้วก็เขาสารบัญตัวมาใส่แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มัน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
เออแจ้งบอกให้น่ะ โคตรง่ายอ่ะ พูดจาก summer สบายสบายชิวๆหล่อหล่อ
เออ หล่อๆเจียวเบี้ยวแนวแนว
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคยเยอะอะไรวะ
บ้านมากเลยบ้านโคตร
เหมือนมึงว่างอ่ะ
จะแบบทำแบบศิลปกรรมขวดน้ำเลย เรียก
ไอ้นี่ ไอโฟนเปิดไม่ติดแล้วโวยวาย
อ่ะมึงเล่นเอาเล่นเนี่ยมึงไหนอ่ะ เปิดเพลงกูเลย
เปิดเพลงอะไร
เออเดี๋ยวก็เปิดเลย มันไม่ใช่มือกูไม่ใช่มือมึง
<laughs>
ได้เลยวะ
ไม่ดีมั้ง
มึงถอดได้ยังไงมึงหน้ามึงถอดได้ยังไงเหรอ ถอดด้วยโดนปั๊บเลยเนี่ย ทำได้ไงวะมึงใช้คาถาอะไรออกมา เฮ้ยเนี่ยเป็นเดอร์วีวัน
เป็นไร
เซติคอน เนี่ยคองกูอยากดูคองว่ะดูคองว่ะ กูชวนเนี่ย
คู่ครอง
ไม่ ไม่ต้องเปิดไฟเลยเวลาเว้ยเว้ย แค่เนี่ยเปิด เนี่ย
เปิดเพลงอะไร
เปิดเพลงนะเปิด เลื่อนเลยแบบเลื่อนเล่นอิสระที่หายอะไรเงี้ย กูอ่ะ ก็มีเลยสาวใช่ไหมขอสักกูเลย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้ดูดิไอ้เอาทีมไอ้ติดตามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไม เอาเสียงขึ้นเสียงขึ้นเลย
สมาคมแห่งความรอยยิ้ม
เสียงขึ้นโอ้ยขึ้นได้เอออยู่ยัง
สมองนี่แม่งต่อยฮิวต่อยฮิว
โอ้โห มีขนมมา
ตึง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 
โอ้ใส่สูทโคตรหล่อ
สวัสดีครับผมได้ครับเอากี่ล็อตครับล็อต
จีรอด
ว่าไงเพื่อนรถลัมโบกินี่นะมึงยืมกูขับไปชนนะ
โอ้
ไม่หรอกเพื่อนแหม
ยืมมือขับไปชน
หลายคันตอนแรกมึงบอกจะขับไปแค่บางปะกงไม่ใช่หรอ ครับคุณทองสะดวกครับ
เอาไปชวนอ๋อชลบุรีนะ
โอ้สวัสดีครับพี่เพชรจ้าไปฟิตเนสเหรอพี่เข้าไปค่ำๆนะครับฮัลโหลว่าไงต๊อปเหรอสาหร่ายขายไม่ดีเหรอขอยืมเงินได้เลยโหสบายมากโอ้สวัสดีครับคุณตัน
โอ้โห โอ้ย
เขาโอนดอกเบี้ยให้ผมแล้วที่ยืมเงินผมไปถ้ายืมผมอีกผมก็ให้ยืมเงินอีกนะครับเนี่ยครับ
โคตรรวย
ครับ
โคตรรวย
ไม่รู้ว่าใครมานั่งในบ้าน
ยืมรถไปช
ดู เนี่ยป้านี่ทำไมรวยจังวะ มีธุรกิจส่วนตัวขายชากูนำเข้ามาจากเมืองนอกเลย เออกูมาจากประเทศอะไรประเทศเนเธอร์แลนด์เมืองอัมสเตอร์ดัมฝรั่งกินชาด้วยเหรอวะ
เห็นไหมเห็นไหมมึงยังแบบไม่มีคน
มึงดูทำไมมึงดูทำไม มึงดูกับกูทำไม
โอ้โห ปิดแท็บเถอะ
มึงดูกับกูทำไม
แท็บเถอะได้ละ กูทนไม่ไหวแล้วแย่
โอ้โหแหลกแหลกอะไรเบอร์นี้084เอาไม่ใช่
ไปไป
โอ้ย
แท็บเถอะ กูยอม
ยอมอะไรกูทำงานเสร็จก่อน
งานแล้วทำแล้ว มีแค่งานไร้สาระเนี่ยงั้นเดี๋ยวบนภาษา
จ้ะ พูดแบบนี้ มีแต่บ้านไม่ speed ว่ะ จะเข้าบ้าน speed ให้ดู เฮ้ย เร่งสองต่อ ถ้าบอลเขาไว80นี่ก็แพ้ อันนี้ก็น่าจะ ตีขึ้นไม่ได้สามทอง ถ้าขยันตีนะ
โคตรขยันสั่งเสื้อผ้า
อะไร
เนี่ย ก็ต้อง reaction ให้ดู
reaction เพื่อ What the fuck
แต่ว่า reaction ด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่
ทำไมอ่ะ
เขานอกโซนกลับไป เฮ้ยเนาะ
ลาวลาว
เราไหมอ่ะ
เราในอินโดนีเซีย
เราอะไรที่นี่เป็นบราซิลใช่ป่าวะ
บราซิล
มึงก็รู้ที่นี่บราซิล
ก็อ่อยให้เราเดินกลับ อืมเรา
โหเนียมไม่สิทธิ์เอาค้างครับกระตุกกระตุก
รถนะ เอาไม่ดี ไม่จริงๆเลย
ไปไหน
ถ้าคุณไปเราเล่นอะไร
ไม่เคยล้อเล่น กับ ใครอ่ะ
ใครอะ
ไม่เคยล้อเล่นกับใคร
ใครก็ได้โตแล้ว
ใครก็ได้โตแล้วเหรอ มึงโตแล้วเหรอ
โตแล้ว ไปแล้วโต
โตอะไรทำไมควายเล็กวะ
รู้ได้ไงว่ามึงตอบเยอะ
กูตอนดูแล้วเมื่อคืน
เมื่อเช้า ไปมาเห็นตัวเอง หมอ ว่า
ฮะ
เช้า
ฮะ
ที่มึงไม่ตื่น
โอ้กอดเหรอ
มาให้องค์กรเลย
ฮะอะไรนะ
กอดแล้ว กอดแล้วถีบนมด้วย
พี่หมอโอ้กอดเหรอ
กอดทุกพอถีบนมด้วย
เฮียสยิว
ทำอะไรนะ
ไอ้ที่ลงผ้าฉันมาหากูอยู่พี่ก็
นี่เกมลงด้วยเหรอ
อะไร เออที่เป็นคนนี้พี่อยู่พี่อย่ามานอนใกล้ผมเมื่อคืนเนี่ย
อะไรนะ
อย่ามานอนใกล้ๆกันนะ
โอ้ทำเป็น
ทำเป็นตูดไม่เคยเสียว
มันใช่
เออ
บางคืนก็ขาพาดนี่แบบเสียวเลยเดี๋ยวคิดไปไกลเลย อย่าเลยมีชายฉกรรจ์เลย ชายโฉดนะ
ไอชน
เขาโฉดเตงมึงโฉด
คนละโฉดแล้ว
เอาปะ
เหลือสองด่านเธอลบเกมนี้ทิ้งแล้ว
เอา
เย้ จะได้ไม่ต้องเล่นเกมปัญญาอ่อนอีกอะ
รำคาญ ดึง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 เลย ตายเนี่ยแม่ตายบ่อยนะ
เหมือนตายอะ เสียงเหมือนมีใครตายอะ
มึงไง
อ้าวพูดแบบนี้
เสียงเหมือน หมอกำลังจะ กระเด็น นายไปไหนมาวะ มึงเข้าเที่ยงมึงต้องเลิกกี่โมง
ผมว่าตี 3 ทุ่มเลย พอตี 3 ทุ่มปุ๊บแม่มันเจอทีเจอกันพอ ในว่าคนในว่า คนหนาพวกนี้แบบ พูดแบบนี้นะครับ มึงก็เอาสิ
รับจ็อบเหรอ
โอ้ยแย่เอาโกแล้วมึงนี่ก็ได้โอ้
มึงรับงานเหรอเดี๋ยวนี้มึงรับงานใช่ไหม
จ็อบก็ชั่วโมง50 บาทเลยไอ้เนี่ยโยน
เดี๋ยวนี้มึงรับงานใช่ไหม
โอทีชั่วโมง50 บาทเลย
ไม่ต้องเลย
แล้วก็โอทีชั่วโมงก็เป็น75 บาทโอ้ย
ช่วงนี้เป็นงาน
เอาแหลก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  รัวๆโนอาโซโล ติดคลีด้วยมึง ตีได้หลายๆแนว แต่ไม่ขี้เกียจตีพิษน้ำ แบบนี้ก็ตีได้นะแต่ขี้เกียจตี มัน เอาไวๆดีกว่า อันนี้เหรอ
จะบอกว่ากองไผ่หลังห้องนี้ทำน่าสนใจเลย
ทำไม
ของทำมาทำอุปกรณ์
วันอะไรวะ
กองไผ่หลังห้องทำอุปกรณ์
กูรู้กูรู้กูรู้อุปกรณ์ที่มันมีจงอยยืดออกมา
เป็นแบบ เป็นขาตั้งไม้เงี้ย
เอาไมค์ไปร้องเพลง
ร้องเพลง ร้องเพลงเพิ่มไมค์
<laughs>
เฮ้ยท่านไม่ใช่ท่านไมค์ไม่ใช่
ทำไมเอาไมค์เข้าจมูกวะ
ไม่อุดจมูกทำไม รู้สึกก็มีหวีแล้ว
มีแล้วนะ
หวี
อ๋อคุณนึกว่าในที่สุดมึงมีแล้ว
มีหวีด้วยหวีด้วย
มีหีแล้วไง
มีหีนะ
พูดไม่พอกันทะลึ่งเงินจังเลยวะ
มีหีไปสวนสีนะขาย มีคนสั่งเข้า
มึงจะไปขายที่สวนสี
ใช่ ผมมีหีแล้วพี่
กูนกน้ำมันทำไมเอ้ยนกนี่มันทำไมวะ
มีหีไม่เยอะเลยเหรอ
น้องก็มี แต่เล็กเลย แม่งขยันชิบหายคือเจ้าของกองมือในห้อง
กองบางใหญ่
รอยเหี้ย ชนไข่ ตอนแกรกแกรกแกรกแล้วก็ลง
โคตรเหี้ย
เหี้ยกูมีแล้ว
เออเออเดี๋ยวกูลืมว่ะรหัสที่กูฝากมึงไว้ยังไม่ดูเลย
เออวะ อะไรวะอ่ะไปดูที่นะครับแต่
มึงดูในร้านเลยเหรอ
เออสาวล้างเลยก็ได้
เอาค้าง
เฮ้ยโอ้ย ไม่ดับด้วยโอเค
ไม่ดับปอ จะดับไม่ดับ
กูจะดู แท็กซี่ไอ้เหี้ย หน้า
จะดับไม่ดับ อือหืออื้อหือ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าก็ต้องไหว ไหวก็ต้องไหว เดี๋ยวกูพาไปดูครับไปปะ
ไหน ดูของ
ได้ครับเอากี่ล็อต
กีรัต
ได้ครับเอากี่ล็อตครับล็อตนี้ดีมากครับโหว่าไงเพื่อนรถลัมโบกินี่นะที่มึงยืมกูขับไปชนนะไม่ไรหรอกเพื่อนแหม มีหลายคันตอนแรกมึงบอกจะขับไปแค่บางปะกงไม่ใช่เหรอ ครับคุณปอสะดวกครับผมเราไปกินข้าวที่พารากอนเจอกันครับคุณปออ๋อสวัสดีครับพี่เพชรจ้าไปฟิตเนสเหรอพี่เดี๋ยวผมจะไปค่ำๆนะครับฮัลโหลว่าไงต๊อปเหรอสาหร่ายขายไม่ดีเหรอเงิน
เจเพชรจ้า ตอบปิติวัฒน์
ได้เลยโหสบายมากอ๋อสวัสดีครับคุณตั้นโทรแจ้งผมว่าโอนดอกเบี้ยให้ผมแล้ว
มันลงเบี้ยเลย
เฮ้ยโชคดีไอ้สัส เกือบตายเหี้ย
รวยมาก มันดอกเบี้ยเมื่อคืนโอ้โห ว่าให้สู้ขึ้นนะเว้ยขึ้นนะล่างบ็อกเซอร์เชื่อกูดิ
ขายชา
ตามสไตล์ใช่ไหม
นอกเลย ของมึงมาจากประเทศอะไรประเทศเนเธอร์แลนด์เมืองอัมสเตอร์ดัมยี่ฝรั่งกินชาด้วยเหรอวะยี่เวลาผสมกับน้ำอะใส่น้ำเยอะกว่าใส่น้ำนิดเดียวก็พอแค่นี้ ว้าวชาใส่น้ำร้อนก็มันเป็นสูตรพิเศษไง ใช้ต้มอะไรวะชาโคเนี่ยถ้าจะต้มเนี่ยใช้ความร้อนจากไฟแช็ก จะร้อนได้ไงอะไฟแช็กอะร้อนร้อนเลยร้อน เลย แปลกจังวะ ไม่ ตายอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้
ต้มชา
เวลากินเนี่ยภาชนะก็ ไปครับไม้ไผ่
แพ็กเกจ อ๋อ
เขียนนะ
เขียน
พ่อมึงใช้เขียงอัมสเตอร์ดัมเขาเขียงให้มึงทุกร้านเลยไหม
รายการที่คนหาย
ประกันเฮีย
ลมแรงลมแรงเอากล่องกัญชาไว้หน่อย
หาย
ลมแรงลมแรงเอากล่องกัญชาไว้หน่อย พูดลึกๆมากเลยดิ กันกับชาติดกันดิ
ของกัญชาก่อน
เฮีย
ไม่ใช่คนตีเนี่ย ไม่ชอบรายการนี้ แบบ
รายการไฟเขียว
สั้นๆสั้นๆได้ใจความ
อ้า วหนังโป๊กูมาแล้ว เดี๋ยว มอร์กาน่า โอ้ยกูจะดูหนังโป๊
หนังซ้ำเหรอ ปัญหาที่ประสบพบเจอในกลุ่มคลิปไลน์นะคือหนังซ้ำนะ
เบื่อมากเลย
กูเลื่อนดูปุ๊บเฮ้ยหนังเรื่องนี้ดูเสร็จปุ๊บเลื่อนมาอีกไอ้จัดเรื่องเดิม
มอร์กาน่ากูไม่อยากดู
แม่งส่งมาเป็นร้อยพัน เอาไม่ใช่เหรอ
มึงไม่กูขายให้3,000ได้วะ คิดว่าออกวะ3,000
3,000เหรอ น่าจะสัก2,500
3,000
3,000เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ตั้งไว้4,000เลยแล้วให้เขาต่อเอา
<laughs> เขาต่อลงมาเรื่อยๆเหรอ
ต่อเออแบบเผื่อเหลือ3,000เนี่ยเออกูเอาเลย ไม่ใช่แบบต่อเลยสัก200เงี้ยไม่เหี้ยมันคุยให้
ได้เริ่มมันกันสักทีนะ
ลืมเปิดเสาให้
โจ้นี่ไม่ใช่ศัตรูนะ ล้อเล่นนะ ดูหน้าไม่ใช่พวกดีเลยว่ะ อะไรของแกเนี่ย ฉันเป็นพระเอกนะเว้ย หายแล้วกูนี่พวกแกเล่นเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย นี่ใจเย็นไว้พวก โทษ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 ทีโทษที
เดนโอแม่งเอาหาทุกเรื่องทุกตอนเลยอ่ะ
เอ็นโอแม่งฉากหามรถไฟเยอะ
ขนาดไอ้นะดีเขียนเป็นรถเดนโอแม่งยังเอาหาเลย เล่นที่ฮาสุดในบริษัทแล้ว ไม่เน้นเรื่องสนุกเน้นหา เมื่อที่เลิกกัน
ยังไม่มีดีกว่า
แค่นี้แหละ